ชิลมากนักแสดงสาวทายาทหมื่นล้านกับชีวิตเรียบง่ายไม่ติดแบรนด์เนม ถ้านึกถึงความน่ารักสดใส พร้อมกับมีจิตใจที่ดีต่อสังคม หนึ่งในบุคคลที่ทุกคนจะนึกถึงและอยากทำความรู้จักนั้นก็คือ เอวา หรือที่รู้จักกันใน เอวาหกฉากครับจารย์ นักแสดงสาวสุดน่ารักเรียบร้อย ซึ่งทางเจ้าตัวนั้นก็มีพี่น้องสามคน และเป็นทายาทธุรกิจยาชื่อดัง ที่ต้องบอกเลยว่าบ้านนี้สวยเก่งทั้งครอบครัว พร้อมทั้งยังเป็นผู้หญิงที่สวย และรวยน้ำใจอย่างมากอีกต่างหาก ล่าสุดในอินสตาแกรมของเอวา เธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตนเอง แต่งตัวชิลๆ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ฝนตกทั่วฟ้า แต่ไม่เคยตกพร้อมกัน ความสุขหรือความทุกข์มีกันทุกคน แต่ไม่ได้มีพร้อมกัน ดังนั้นการเอาช่วงเวลาที่เราทุกข์ไปเปรียบกับช่วงที่คนอื่นมีความสุข คือการเพิ่มความทุกข์ในใจเรา ขอให้มีวันเสาร์ที่ดีกันทุกคนนะคะ ได้พักได้กินขนมอร่อยๆ ได้ดูหนังที่อยากดู ได้มีเวลาที่ดีกับคนที่รัก I love you big much ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ